สวัสดีครับมื้อนี้ก็ได้นำเหรียญสมเด็จย่านะครับ หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่า มาลงให้พี่น้องนะครับ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องที่มาชม นะครับ ที่เขามาเบิ่งในช่องนะครับ อ่าได้เบิ่งกันนะครับ เป็นเหรียญสมเด็จย่าหายากนะครับ หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่าบ่มีการผลิตแล้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ บ่ได้ผลิตนะครับออกมานะครับ เริ่มหายากนะครับอ่า รุ่นน้องรุ่นหลังๆนี่นะครับจะบ่ค่อยเห็นนะครับมื้อนี้ได้นำมาลงนะครับ อืม นำมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เหรียญนะครับสมเด็จย่านะครับ หายากนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่าที่ทรงคุณค่านะครับอ่า เก็บสะสมนะครับ หรือว่าลงให้คนรุ่นหลังนะครับได้เบิ่งกันนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ สมเด็จย่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ พี่น้องนะครับ ทางด้านหน้าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับไปเบิ่งทางด้านหลังกันนะครับ ครับทางด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้นะครับขยายให้พี่น้องได้เบิ่งกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ หาเบิ่งยากแล้วนะครับราคาแพงกว่าหน้าเหรียญอยู่แล้วนะครับเป็นร้อยเท่านะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกสมเด็จย่านะครับ แพงกว่าหน้าเหรียญอยู่แล้วนะครับเป็นร้อยเท่าเลยนะครับ ก็ถือว่าราคาแพงนะครับ ราคาแพงนะครับ พี่น้อง นะครับ บ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าได้เอามาลงเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เป็นเหรียญหายากสมเด็จย่านะครับ พี่น้อง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ สะสมไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งกันนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ